สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เอานี้เพื่อนอยู่กับผมครับจ่าแมนครับทางช่องจ่าแมนแทรคเตอร์ครับ วันนี้พาเพื่อนมาดูครับ รถเกี่ยวข้าว ที่เคยดังมาตั้งแต่อดีตครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่ครับก็ยังขายดีอยู่ครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ จากบริษัทไทยเส็งยนต์ครับ วันนี้ลุยนาปังครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนเดิมครับเพื่อน ก่อนจะลงคนเกี่ยวฝากบอกถึง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ให้ราคาข้าวนะครับรู้สึกว่าชาวนาจะบ่นแล้วครับ ราคาข้าวถูกมากครับ รถเกี่ยวก็ต้องลงไปตามราคาข้าวนะครับค่าเกี่ยว ฝากบอกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวไร่ละ500 บาทครับข้าวนาปังครับ จากทีมงานอาวเล็กครับจากอำเภอยางตลาดครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ รถคันนี้อายุอานาม6 ปีครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตร 4.0 เรื่องวิ่งเรื่องคล่องไม่ต้องห่วงครับ เป็นที่เลื่องลือกันมาแต่นมนานครับ สำหรับไทยเส็งยนต์ครับ ตั้งแต่พญามด มดตะนอยแล้วก็มาเจ้าพายุครับ ล่าสุดก็เป็น 4.0 ตัวนี้ครับเพื่อนๆ โอ้ไทยเส็ง 4.0 ตัวนี้ หน้ากากสวยดีครับเป็นหน้าวิโก้ครับรีโวเลยหน้ารีโวมั้ง สวยครับ หน้ากากสวยมากครับ วิ่งนี้ประมาณ1 ไร่ครับเพื่อน1 ไร่ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน15 นาทีครับจบ หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปครับ ส่วนสเปค 4.0 คันนี้ครับ เดินไป 12 ครับเครื่องเป็น J5 Turbo ครับ ปั๊มเดี๋ยวนะครับผมส่องดูปั๊มก่อน ปั๊มเป็นไดกินครับ น่าจะเบอร์ 23 ครับเพื่อน สายปั๊มไฮดรอลิกปั่นหน้านะครับตัวนี้ ปั่นชุดหน้าทั้งหมดครับ หน้าสุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับ ยิ้มโชว์ซะด้วยครับ ตอนนี้พอแค่นี้ครับเพื่อนครับ ขอบคุณทีมงานอาวเล็กรถเกี่ยวข้าวครับจากอำเภอยางตลาดครับ ให้จ่าแมนได้มาถ่ายทำครับ ขอบคุณเพื่อนที่ให้การติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ